วันนี้มาโมให้กระแสไดชาร์จดีขึ้นและ ถอดเปลี่ยนลูกปืนครับ ขั้นตอนวิธีการยังไง เดี๋ยวมารับชมกันครับ ตัวนี้เป็น 120 แอมป์ของนะครับ ผมถอดออกจากเครื่องออดี้จากร้านของเก่าซื้อมา 300 บาทคุ้มมากๆนะครับ แต่ว่าลูกปืนดังหน่อย มาติดตั้งก็ชาร์จได้เลย ก็จะมาเปลี่ยนลูกปืน ขั้นตอนต่างๆในการเปลี่ยนลูกปืน และจะหาวิธีโมให้กระแสมันเดินดีขึ้น ทีแรกก็จะติดตั้งสาย ground เพิ่มตัวไดชาร์จไปหาแบตเตอรี่นะครับ ไหนๆได้ทำแล้วก็เลยรื้อเปลี่ยนลูกปืนด้วย นี่เส้นใหญ่มากๆ เทียบกับปากกา ตัวทองแดงใหญ่มาก ขนาดเบอร์ 70 square mil นะครับ วิธีการเช็คนะครับ ก็เราหมุนดูว่ามันสะดุดหรือเปล่า และมีเสียงหรือเปล่า ต้อง smooth นิ่ง และก็ไม่มีเสียงด้วย นี่ครับ ลองหมุนดู มันจะดัง แล้วไปใส่กับเครื่องยนต์ยิ่งดังแรงมาก ครางด้วย วิธีการรื้อของแต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกัน ตัวนี้มีพลาสติกจะมีท่อลมตรงนี้ด้วยผมผ่าเพราะมันจะพื้นที่จำกัด มันจะมีเงี้ยงล็อกอยู่ 2 อันนะครับ ดึงเงี้ยงล็อกแล้วก็ดึงขึ้นได้เลย แล้วมาด้านในที่จริงผมรื้อไปแล้ว ก็จะมีน็อต ตัวนี้นะครับ ที่ต่อขดลวดเข้ากับโรเตอร์ด้านใน ถอดน็อต2ตัวยกออกน็อต3ตัว จากนั้นก็คือตัวยากหน่อยก็คือ ตัวนี้ครับ ขดลวด ฟินคอยที่ออกจากไดชาร์จนะครับ เขาบีบไว้อย่างแข็งแรงแน่นหนามาก ผมค่อยๆงัดทีละตัวตอนนี้ออกมาแล้ว2นะครับ เนี่ยออกแล้วตัวที่ออกแล้ว ส่วนตัวนี้ยังไม่ออก นี่ครับ ออกแล้ว2วิธีการถอดลวดนะครับ ที่เขานี่ไว้ก็ หาครีมอย่าคมมาก แล้วก็งัด ออกข้างๆ นี่มันออกแล้วครับ เหลือเส้นหนึ่งนี่ออกแล้ว จากนั้นก็ดัดให้ตรงๆครับ เพราะว่ามันต้องยกขึ้นเมื่อหมดทุกตัวแล้วทุกลวดทุกเส้นแล้ว ตั้งให้มันตรงๆ มันจะได้ไม่ขวางไม่นี่นะครับ จากนั้นก็ยกขึ้น ขยับขยับช่วยด้วยหน่อยออกแล้ว สำหรับชุดไดโอด จากนั้นเราก็ถอด ฟินคอยได้เลยครับ แล้วก็ต้องถอดมูเล่ด้วย ต้องถอดมูเล่ด้วยครับ ตัวนี้ผมเชื่อมไว้ต้องมาเจียออก แล้วก็จะเปลี่ยนมูเล่ด้วยมันใหญ่เกินไปครับ จะใส่เล็กเพื่อเดินเบาให้ไฟมันออกเต็มที่ครับ พอเรายกไดโอดออกนะครับ ก็จะมีน็อตอยู่ 1 2 3 4 เบอร์ 8 คลายออกนะครับ ทั้ง 4 ตัวแล้วก็ค่อยๆเคาะมันก็ ยกออกได้เลย เราก็จะเจอแล้วบุตรลูกปืนตัวหลังก็จะยังตัวหน้านะครับ ต้องเชื่อมออกต้องยิง ออกแล้ว ถ้ามันออกยากก็ตัวดูดครับ ออกแล้ว ออกแล้วครับ ต่อไปก็ถอดดูเช็คลูกปืนตัวหน้าครับ ตอนนี้ผมถอดออกมาได้เรียบร้อยนะครับ นี่ ตัวขดลวดสร้างสนามแม่เหล็ก ลูกปืนด้านหลังนะครับ ตัวนี้ลูกปืนด้านหลังลองหมุนดู เห็นไหมครับ ได้ยินหรือเปล่า ตัวนี้ที่ดังครับ ส่วนตัวด้านหน้านี่ผมหมุนดูแล้วนะครับ มันไม่ดังแค่ทำความสะอาด ที่จริงจะให้ดีทำความสะอาดก็ถอดลูกปืนออก แต่มันถอดยากมันแน่นน็อต4ตัวนี้มันแน่น ถ้าถอดได้เอาลูกปืนออกแล้วไปล้างขัดให้สะอาด มาประกอบใหม่ แต่ถ้าล้าง มีลูกปืนติดอยู่ด้วยน้ำมันจะเข้า นั้นผมก็ เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวหาแปรงทองเหลืองมาขัดเอานะครับ เพราะว่า ตัวเสื้อตัวอลูมิเนียมตัวเหล็กหล่อตัวนี้นะครับ มันต้องสัมผัสอากาศมากที่สุด คราวนี้มีแต่คราบน้ำมันเต็มไปหมด มันโดนอุ้มไว้โดนห่อไว้นะครับ ความร้อนไม่สัมผัสกับอากาศระบายช้า หรือพวกครีบ รูต่างๆนี้ พวกครีบต่างๆนะครับ มันโดนคราบน้ำมันไปอัดก็มีไปตันไว้ก็มี ขั้นตอนนี้ผมก็ จะดูดลูกปืนออกเพื่อเอาไปทาบ ไปเทียบวัดมาเปลี่ยนนะครับ ก็ใช้ตัวดูดหมุน ไปเรื่อยๆ ทีละเล็กทีละน้อยเริ่มขยับขึ้นแล้ว ออกมาแล้วครับ ออกแล้ว ส่วนตัวนี้ผมพันน็อตไว้นะครับ เพื่อไม่ให้แกนทองแดงมันแตกเฉยๆไม่มีอะไร เพื่อให้มันดันแกนในมันไม่ดันถูก ตัวนี้แตก เนี่ยครับ กลัวตัวนี้จะแตกก็เลยเอาน็อตมารอง เสียงดังครับ สะดุดด้วย โอเคครับ ไปหาซื้อมาเปลี่ยนก่อนครับ คราวนี้ผมได้ อุปกรณ์มาครบแล้ว ลูกปืนก็ซื้อมาแล้วนะครับ ก่อนที่จะประกอบมาอธิบายหลักการทำงานมันก่อน แล้วจะปรับปรุงยังไงได้ มันจะมีชุดขดลวดอยู่ 3 ชุด นี่ครับ ชุดที่ 1 ชุดที่ 2 ชุดที่ 3 อย่างนี้ครับ อันนี้เรามาเขียนเป็นวงจรจำไว้ว่า 3 ชุดนะครับ จำไว้ว่า 1 2 3 3 ชุด คราวนี้เรามาเขียนเป็นวงจรก็จะเป็นแบบนี้ เอาชุดกลางก่อน มันก็เป็นขดลวดจะพันกี่รอบช่างมันเพราะเราไม่ได้รื้อเพื่อพันใหม่ นี่คือชุดหนึ่ง อีกชุด กี่รอบช่างมัน อีกชุดหนึ่ง 3 ชุดนี้นะครับ มันก็จะเชื่อมหากันแบบนี้ เชื่อมหากันแบบนี้ ก็จะมีไดโอด ด้านบวก นี่คือ B บวก 14.5 โวลต์ตอนที่มันปั่นนะครับเชื่อมมาที่จุดขั้ว บวกขั้วต่อ สำหรับต่อไปแบตเตอรี่ไปชาร์จแบตนั่นเองนะครับลวดมันก็จะหนีบเข้าตัวนี้อีกชุดหนึ่งมันก็จะเป็น ขั้วลบครับ เชื่อมหากัน เนี่ยไปเป็น แบตลบเป็นอย่างนี้นะครับเมื่อมันหมุนเกิด คลื่นพันแล้วก็ไดโอด ชุดนี้ก็ rectify น่าจะ3ตัวหรือ4ตัวนะครับ3ตัวตัวนี้ไม่น่าจะได้ใส่หรือยังไง มีคราวนี้นะครับ ชุดบวกลวดมันก็หนีบเข้านี้นะครับตามวงจรที่ผมเขียนให้ดูชุดบวกมันก็ โยงมาหาส่วนชุดลบมันจะลงมาด้านล่างนี้นะครับปรับปรุง ถ้าเอาแบบง่ายๆเลยก็แค่ทำความสะอาดครับ ทำความสะอาดขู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 ด ขูดตรงนี้แล้วก็ขัน ให้ไฟมันเดินได้ดีที่สุดมันจะลงโครงด้านหลังนะครับ
Ừ rồi cho nó
นี่คราวนี้
Phước
นี่ครับลบ3จุดนี้
Khiếp.
1 2 3 3จุดนี้จะมาเชื่อมหาโครงด้วยกันแล้วก็เป็นลบทั้งหมดฉะนั้นเวลาที่เราขัน ขั้วลบนะครับอย่าไปขันด้านหน้า ของไดชาร์จต้องขันด้านหลังเพราะขั้วลบ ถ้าขันด้านหน้ามันก็จะผ่านน็อตเล็กๆไปอีกครับไปเอาขั้วลบกระแสจะวิ่งไม่เต็มที่แล้วก็ต้องขูดทำความสะอาดพวกนี้ให้หมดด้วย ขูดให้สะอาดนะครับนี่คือวิธีปรับปรุงประสิทธิภาพแบบง่ายๆ อีกแบบหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้มันเป็นเสื้ออลูมิเนียมเหล็กหล่ออลูมิเนียมซึ่งเหล็กหล่ออลูมิเนียมมันเป็นตัวนำอยู่ลำดับที่ 4 ลำดับของการนำกระแสก็คือเงินทองแดงทองอลูมิเนียม เพราะฉะนั้น ยังมีตัวนำที่ดีกว่าถ้าขยันหน่อยก็หาพวกหางปลาที่ไม่ใหญ่เกินไปบางๆนะครับ หางปลาที่เล็กๆใส่ด้านล่างได้เลยที่ไม่หนามากนะครับเบอร์8เล็กๆแล้วก็เดินด้วยทองแดงหรือสายไฟก็ได้ครับ แล้วก็มา เราเดินอย่างนี้นะครับ เดิน จากนั้นก็มาที่โครงมาที่เสื้อน็อตตัวนี้ ไฟลบจะวิ่งได้ เพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะครับเดี๋ยวผมหาลวดดูก่อนถ้ามีนะครับถ้าไม่มีก็คง แค่ทำความสะอาด ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้นะครับเพราะน็อตมัน ก็จะยึดแบบนี้ นี่ตำแหน่งมันก็จะอยู่แบบนี้ครับเพราะฉะนั้นลบ ก็จะขันผ่านน็อตตัวนี้กดไว้นะมีสีมีคราบอะไรบ้างทำความสะอาด หรือไม่หางปลาบางๆที่ลงตัวนี้เบอร์อะไรประมาณเบอร์ 6-7 มิลนะครับหางปลาเล็กลงตรงนี้แล้วก็เดินทองแดงเส้นใหญ่ๆอีกเส้นหนึ่งก็มาลงที่ น็อตเพราะว่าผมกำลังจะเพิ่มสายดิน เส้นใหญ่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็จะช่วยได้อีกเยอะเลยโอเคนะครับ ตอนนี้ก็ ประกอบแล้วนะครับลูกปืนตัวใหม่ใส่แล้วตามเดิม ใส่ฟินคอยลูกปืนตัวหน้าผมไม่ได้ถอดก็ยัดเข้าเลยตอกๆนิดๆส่วนตัวนี้ก็ตอกลูกปืนตัวใหม่เข้าไปแล้วตอกลูกปืนเราต้องตอก แกนในนะครับตอกตัวนอกตอกตัวนอกไม่ได้ตอกตัวในตอกตัวในกับแกน จากนั้น ก็ใส่ ฝาครอบเข้าไป ทำความสะอาดด้วย ผมใช้กระดาษทรายมีดคัตเตอร์ ขูดปลายนะครับจะได้กระแสเดินได้เต็มที่ส่วนที่ว่าดินของไดโอดก็ตัวนี้ขัดแล้วนะครับใช้กระดาษทรายขัดแต่ผมกำลังหาหางปลาลวดทองแดงมาเดินช่วยอยู่นะครับ ประกอบไปแค่นี้ก่อน จริงๆแล้วโมมันก็มี จุดที่ช่วยได้อีกเยอะ โมเส้นบวกช่วย ตัวนี้คือช่วยเฉพาะเส้นลบ เข้าแล้วครับ นิ่มเงียบแล้วจากที่ดังๆเครครับใส่น็อตขูดตัวนี้ดีๆก่อนที่จะลงแผง ตัวนี้ก็ขูดด้วยหรือหา ทองแดงมาเดินอย่างที่ผมว่านะครับ ตอนนี้ครับก็เสร็จแล้ว 90% จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยผมเดินสายลบช่วย เพื่อไม่ให้มันลงผ่านอลูมิเนียมด้านล่างแล้วก็เรามาขันตรงนี้นะครับก็น่าจะได้กระแสเพิ่มบ้างเล็กน้อย ก็สายเหลือๆนะครับบัดกรีเล่นๆจากนั้นก็นี่มันก็จะมาเชื่อมกันตรงนี้ ไปที่แบตเตอรี่ เพราะฉะนั้นนะครับมันก็น่าจะดีกว่าผ่านอลูมิเนียมทั้งหมด ผ่านอลูมิเนียมตัวนี้เราก็ผ่านทองแดงช่วยกันทั้งอลูมิเนียมทั้งทองแดงนะครับ ตัวนี้เส้นใหญ่ไปแบตเตอรี่โอเคนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนน่าจะยาวเกินไปโมจากนั้นก็แค่ ใส่ฝาครอบเป็นอันเสร็จครับแล้วก็นำไปติดตั้งนะครับคลิปหน้าจะเป็นยังไงติดตามรับชมท่านใด มีความคิดเห็นยังไงนะครับแสดงความเห็นคอมเมนต์กันเข้ามาครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกันได้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ